เฮีย
โอ้ยกูโดนเทียอะไรยิงอ่ะ
นี่110เออ กูจุกอยู่กูจุกอยู่
ตาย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 
กูจุกอยู่ช่วยด้วย
ไหน
ช่วยด้วย
ชั้นไหนวะ
ช่วยด้วยชั้นแรก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอาดิลงมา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 ช่วยแล้วโอ
จะแตกจะแตก จะแตก เออ้
โอ้ตาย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 หนึ่ง
ช่วยด้วยชั้นแรก
ตาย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 
สวย ถึกอยู่ โอ้โห
ตายตายตาย
กูหมุนจะตาย มาดิเฮียเจอพลังหมุนกูหน่อย ส่วนหัวทุกเม็ด110แตก
เพื่อน
อ่ะฉันคุยเพื่อนเรา สวัสดีครับนี่ก็จะมาเล่นเซิร์ฟNAMTHIPZนะครับ NAMTHIPZ นะ โปรโมชั่นก็ประมาณนี้เลยมี90 110 300นะ ก็มีสั่งทำ ก็มี ของพวก ของกล่องฟาร์มนะครับแล้วก็มีตัวเช่านะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย
ขอโทษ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 
ครับ
ไปลงมาลงมา
โอ้ยไม่เข้าเลยที่อ่ะ
ตาย ยิงเข้าระยะ17เลยนะเซตที่อะไรอ่ะ ลงโซนแน่ๆเลย
นี่ยังไม่ลงยังไม่ลง
จะตายพี่
เวลาแตก
ตายแล้ว
ของตกไหมเหรอ โอ้90เอง หัวหายปะ
ข้างบนมีไหมนะหัวนะ ได้ก็กระเป๋าเนี่ยหัวอยู่นี่พี่อัด เอาดิ
ยิงดิ
E L E เฮียอะไรน่ะเออ
I R E M E
เออมึงอยู่ไหนอะ
ยิงไปเลย
มีใครมีตัวไซตามะมีใครใจดีให้ตัวสมาร์ทไหม
นี่ไงไอ้แบงค์
เอาดิ
ครับ มีใครใจดีให้ตัวไซตามะผมไหมครับ
ต่อพี่ยิงฟรีเลยยิงฟรีเลย
มีใครใจดีให้ตัวไซตามะผมไหมครับ
110กว่าตาย โอ้โดนเที่ยอะไรยิงอ่ะแรงจังวะ
ระวังระวัง
มันดันมันดันมันลงมาลงมา
พี่มีตัว90มีตัว 90
บันไดกลางพี่ดัก
ไอ้
ให้ผม
บันไดกลางไหม
จุ้ยจะมาไอ้จุ้ยจะโดดไอ้จุ้ยจะโดด
พี่มีตัว90แลกให้ผม
เฮ้ย หน้าพี่หน้าพี่
ไหมอะผมอยากได้ตัว90อะพี่
วัด
ไหน
เอาตัวขอตัว 90
มาก
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งสวย
ใหม่หน่อยดิ พี่ได้ไหมพี่ ขอตัว90ใหม่หน่อย ได้ขอตัว90ใหม่หน่อยครับขอตัว 90ใหม่
หัว
โอ้ไม่ตายวะ
หน่อย
รวมหน่อยดิ
แพ้ไหวปะ
ขอตัว90ใหม่หน่อยคร
ไปสองตัว
ล้มอยู่
ับ
ใส่ตะมาด้วย
สองตัวสองตัว
ตัว 90ใหม่หน่อยครับใครก็ได้ครับ
ไว้อยู่ไว้อยู่
เจ็บหนึ่ง
ผมขอพี่
จะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง
มีใครตัวใช้มีใครให้ผมได้บ้างอ่ะมีไหมอ่ะ ไอตัวใหญ่ได้ตัว90ใหม่พี่ขอตัว90ใหม่หน่อย มีให้ผมไหม
เจ้ากูเล่นแต่มุมซีสัตว์
ผมอยากได้ตัว90ใหม่อ่ะฮัลโหล
ระวังในห้อง
เฮ้ยฝั่งนี้พี่
ห้องนู้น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 
อยากได้ตัว90 ใหม่
โดดโดดโดด หลังเข้าปะ ชั้นสี่ชั้นสี่ขวามือพี่
ขอตัว 90ใหม่หน่อยครับ
สีแดงนี่นี่ วาง
วัยรุ่น
ยิงกูจากไหนอะ
ระวังมันโดดนะไอ้เจ้าเอง
พี่เซนมาขอตัว90 ใหม่หน่อยดิพี่
ชั้นสี่ประมาณละจะขึ้นบันไดกลางละ เดี๋ยวครูไม่
ขอให้ดิพี่ได้ไหม
ต้องทำหน้าที่
นี่ผมขอได้ไหมพี่
ได้พี่อยู่
โอ้ยยิงไปแต่คนกาก
ขึ้นมาเต็มเลย
ไม่มีใครใจดีเลยวะ
เสร็จแล้ว ทางเข้า ไหวอยู่
โอ้ยต้องเอาหน้าก่อนไหมดังหน้าโดดละพี่ ติดเรือยอดว่ะ
ข้างล่างโคตรเยอะไอ้เหี้ย
ยิงชั้นไหนวะ
ยากจังวะ บวกใส่เลยเฮียเนี่ย
เดี๋ยวดิโอ้เต็มเลยเนี่ยติด
ระวังระวัง
โอ้เยอะจังวะ
ขอยิงฟรี
รถอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ
โอ้ดูตัวสั่งทำดิ
เฮ้ยขึ้นมา
เฮ้ยมันมา
สวยสวยแตกเลยแตกสวย
ตาย
กระตุกว่ะเซิร์ฟนี้เล่นยากจังวะกระตุกว่ะ
ได้ครบได้ครบได้ครบพี่
สวยเก็บเลยแบงค์เก็บเลย
ลงก่อนนะเดี๋ยวมา
โอ้เฮียโคตร
โคตรเยอะอัด เอาไง
โอ้เต้ยเฮีย อะไรอ่ะเยอะเกินเฮีย
ลงก่อนไหม
นี่หลายแคนนี่หว่า
เอาตีมันไว้ดิ โอ้ยเหี้ยมึงดูมันเนี่ย300อัด
อย่าไปกลัวดิเฮีย
300ก็ไหว มันมี 110ตัวนึง
มีใครมีตัว 90 ผมว่าอยาก
หลังเข้า
นี่ไงโอ้
เล่น
มันมาเฮ้ยมันเนเฮ้ยมันโปร
โหโคตรแรง
ได้ตัว
ปะวะ
ถอยถอย
90อะตัว
มันเนป
ถอยถอยถอย
90อะ
ฮะ
โคตรแรงไง
เมื่อ
มีไหม
อาร์ต
กี้มันเน
มีไหม
เมื่อกี้มันเนปะกดขวาปะ
ยิงกูมืดอะไอ้เหี้ยกูวิ่งแค่นั้นอะ
ตายแตก
มืดดิ300 นะเว้ยขึ้นมาแล้ว
เมื่อกี้มาขึ้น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 มา
ระวังอย่าลงไป โอ้พักเลยเฮียไปปะ
กูยิ งเข้าดีห้าไอ้เหี้ย
ขึ้นบนเลย ขึ้นบนได้ปะ
ผมโดดหลังได้นะ
ได้ก็ได้ แล้วแต่
รอมันขึ้นแล้วค่อยโดดหลังดิ
ไม่มีว่ะพี่ตรงนี้มาละขึ้นละ
ไอ้เหี้ยห้องดักควาย
มืดทำไมปืนไม่ได้ยินเสียงวะเอ้ยเอ้ยอย่าเข้าไปเฮีย
เลยพี่ถอยถอยเยอะเยอะเยอะถอยเลยดิ
ไปเลย
โอ้พักเลย พักเลย
นักเลยเหี้ยแม่งเยอะชิบหาย
เล่นในห้อง
ไม่ตามกูมา ระวังโดนยิงฟรีนะ
ดูยศโอ้โหดูดิแม่งมันเติมกันเยอะจังวะ
ไม่พวกมึงก็มีเห็นป่ะนะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยน่ะยศสิ พี่มันดันมันจะดันมานะ
มา ใช่เหรอเฮ้ยแอบไปดิ
โอ้ยเหี้ยเสือมายิงเข้าดีห้า ยิงเข้าดีห้าพี่300
เฮ้ยจิ้วอยู่ไหนวะ
ผมเปิดเอวีเดียไม่ได้พี่อาร์ตเหี้ย
อ้าว โอ้แบงค์น้อง
กดไอ้ตรง Windows ไอ้อาร์ตไอ้แบงค์
ผมเปิด
วินโดว์อะไร ไม่เปิด
ไอ้มึงเห็นพับหน้าจอไปป่ะเปิดเหมือนเปิดปิดเครื่องอ่ะ เมื่อกี้กูเปิดไม่ได้กูกดปุ๊บเข้าได้เลย
อ๋อ ลองไอ้แบงค์ลองเดี๋ยวพี่คุมให้
กดไหนวะกดยังไงนะพี่
โอ้โหดันมาเต็มเลย
พับหน้าจอไปแล้ว เหมือนปิดเครื่องอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่ ต้องทำแล้ว
ต้องทำไม่มีเซตเล่นนะเว้ยทำก่อนทำเหมือนกันได้ไอ้เต้ยอย่าเปิดจุดเต้ย ให้น้องกูอัดคลิปก่อนครับ
แบงค์โดดอย่างไวอ่ะแสดงว่าเรา
โอ้ดูดิพวกแม่งโคตรเยอะไอ้สัตว์
พับหน้าจอไปแล้วเปิดอันนี้
เล่นเข้าข่าวนะ
เปิดตรง Windows ใช่ป่ะแล้วก็พิมพ์ใช่ป่ะ Nvidia
มันมาแล้วเอ้ยมันจะมา
ยังไม่มาแอบไว้แอบไว้
ไม่ของกูเปิดไปปุ๊บมันเจอเลยกูกด
ไอ้แบงค์ต้องพิมพ์ไอ้แบงค์ต้องพิมพ์เขียนว่า
แล้วมันคลิกไปอ่ะ
Nvidia ได้ป่ะ
เฮ้ยมันดันเต็มเลยแบงค์เดี๋ยวพึ่ง
โอ้โหแบงค์ลุกแบงค์
โอ้
แอบไว้แอบไว้เต้ยแอบไว้
ทำได้เจออยู่แอมอยู่แอมอยู่
แอบไว้แอบไว้อย่านะอย่านะลง
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวใครตัวมันไรสัตว์
โอ้แม่งโคตรเยอะไอ้เหี้ยใครจะไปไหววะ
ตรงกลางจุดกลางจุดกลางจุดกลาง
โอ้เพชรเหลือ 90เลยกู
มา
เอาหลุดเออไม่ใช่หลุด
ฮะ ลองมาโดดหลัง
ทำหน้าจอไอ้เหี้ยกำลังเปิดดีวีดีอยู่
โดนจุดกลางมึงฟังกูหน่อย
โอ้แบงค์หายแล้วกำลังเปิดจ้ะ
เอาโซนก่อนไหมอาร์ตอุ้ยเหี้ย
ถอยมา
มาหน้าแต่หลังตีดิถอยเลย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 
เยอะมาแล้วมาแล้ว
มีเซตเดียวได้เรา
โอ้ โคตรเยอะถอยไหม
มันปิดโลกถอยมันปิดห้องนะมันปิดห้องนะ
ดูดิ
ออกก่อนได้ปะ
ดูดิ เฮ้ยแบงค์
ฮะ
วัดสุดใครอ่ะเอ้า
พี่อาร์ตผมพี่อาร์ตผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง
กูโดนไล่กูโดนไล่
แบงค์พี่วัดอยู่น้องพี่วัดอยู่ แตกสวย
ตายเก็บพี่เก็บพี่เก็บผมคุมอยู่
กะลี่
เฮ้ยดักหัวกู
โอ้เต็มเลยพี่
อู้แบงค์โคตรเยอะ
มันดักหัว
พี่อาร์ตถอยเลยพี่อาร์ต
โอ้ โอ้ ล้อหลุดล้อหลุด โอ้ไม่ได้ปืนว่ะได้ตัวหัว ใส่กัน
ยังดีพี่
มันถึกกว่าใช่ปะ
ปลาหูยังเยอะเลย
โดนตัวเดียว กูโดนกู
ถึก
ฮะ
โดน
เต้เต้ดิ
กูขอลงก่อนกูครับ
กูโดนกูโดนกูโดนตัวเดียว อุ้ย
เฮ้ยกูขอที่ดอกเข้าใหม่นะกูขอที่ดอกเข้าใหม่แป๊บนึงนะ
โผล่มาอีกพี่อาร์ต
โอ้โหแบงค์
เอาดี
โอ๊ตกูขอที่ดอกเข้าใหม่นะเพื่อน
น้องโคตรเยอะ
มันเยอะจังวะข้ามไป
เฮ้ยหลังเข้า
มึงโดดโซนให้แบงค์ทำเอ็นพีเดียก่อนดี
ฝั่งนู้นดีกว่า
มันทำได้แล้วไม่เหรอแบงค์พี่โดดนะ
โดโดโซนก่อนได้ปะ
ได้ เจอกู
แบงค์ทำได้ยังแบงค์
เดี๋ยวนะไอ้จุ้ยไปดีแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว300ขึ้น มาตามมา พี่เต้ยมา เต้ย จะได้เลยเฮียไม่ได้
เย้
ลงมาลงมาลงมามันลงมาตึงนี้
เย้ต้องเล่นตุ๊ดว่ะ
มาขึ้นมาละ
ช่วยกันหมดแล้วกันมาเลย
มา
ต่อขึ้นตัวสองเห็นปะ
ได้ไม่ตายวะ
มันก็สรรหามากันนะเว้ยเฮียตัว
คอนมิ่งแต่เขา เพื่อนเราอยู่ข้างล่างว่ะ
มันไม่กล้าขึ้นหรอ
ไปมาขึ้นละมาขึ้นละ
ไม่ขอแล้วนะเฮ้ย
มาแล้วจุ้ยถึงเวลาเราขึ้นหรอก
ไม่ไปขอแล้ว
เฮ้ยถ้ามันเยอะเกินไป
ผมซื้อไม่ทันไหม
ไอ้จัง
ก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน
ไอ้จัง
ได้
ไอ้จัง
เฮ้ยบอกดิใครจะตีอีกบอกดิ
ตาม 10มาดิ
ใครจะตี้ใครจะตี้
แล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เฮ้ย 10เลยเหรอ
แต่หนึ่งแต่หนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 แตก
แต่หนึ่ง
ตายสอง
สองแตกสอง
ขอได้เปล่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันถึง10เลยเหรอ
จะแข่งวอลแคนก็ได้
โอ้โหพวกมึง10เป็น10ตัวเลยเหรอวะแก๊ง
ตายตายตาย
เออ
อ่ะห้องนี้ห้องนี้เยอะห้องนี้เยอะ
เดี๋ยวระวังเดี๋ยวเข้าไป ไอ้หลังเข้า
ไอ้จุ้ยอยู่
โอ้พี่พวกผมมี8เองพี่เอ้ย
โอ้โห
ไปแล้ว
แปดพวกกูมีห้าครับจะเสลือนะ
กูดูแทง 5 ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอกมี8
ใครมีเท่าไหร่นะตอนนั้นกูนับ
ไหวปะ
แทงมึง
ได้เลย 6-7 ตัว
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมาก
กูเจ็บ
จะตายตายหนึ่ง
หลังเข้าหลังเข้าอัด
ไปหลังเข้านะหลังเข้านะ
จะแทงจะแทง
มันบอกว่า
หลังแตกหลังแตก
มี 8
แต่หนึ่ง
สวยสวยแตก
แตกสองแตกสอง
เย็นแม่กูไปดูจริง
มาเก็บของมาเก็บของมันยืน
โอ้อาเทนาเอ็กซูเก็บหมดเลยว่ะ
โอ้ยสุนัขก็เกินไป
เทนาเอ็กซูเก็บหมดเลยว่ะ
หลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้านะหลัง
จุ้ยต้องถึงเวลาที่จุ้ยมันจุ้ยมาอาชนะเอ็กทูก็เล่นแล้วเมื่อไหร่จุ้ยจะเล่นเนี่ยมาจุ้ยไป เอารอหน่อยจุ้ยมา
หลังเข้าตัวเหี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ย 300 300 300หลัง
ไอ้ ที่ไม่ไอ้
แตกแตกแตก
ตาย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 ไปเจ็บตาย
ลากมาเยอะอัดลากมาอีก
เฮ้ยมันยิงฟรีนะพี่ฮัท ผมไปเก็บเซตก่อนเดี๋ยวมา แม่งเฮ้ยไอ้กู
เอ้ยไอ้กู ไปไหน
ไปไหน
เฮ้ยมันโถมออกมา
เอ้ยมี 90ให้กูเล่นปะเพื่อนฮะ
เฮ้ยเหี้ย
อะ
มี90ปะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ได้
มาใหม่
อยู่ไหนกันอ่ะ
ปืนมาเอ้ยกูได้ปืน300กูได้300มาลงแล้ว
สวย
เอาของมาเก็บ
เฮ้ยเพื่อนขอ90ไปดิ
ยังไอ้จุ้ยมันเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไอ้จุ้ยมันเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูโดนไม่ได้สัตว์
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน ไอ้จุ้ยเปลี่ยน stream แล้วพี่
มันครบชั่วโมงอ่ะ
อยากเจอ300ว่ะ
โอ้เจอเราก็ไม่ค่อยไหวนะถ้ามันเยอะอะ แตก
ตาย
สวยอาเซนา X2
ตาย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 110ตาย
สวย
ตาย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 
เออ
เฮ้ยกูรักจังไว้ฟ้า
<laughs>
ที่นี่คนมืดกูบอกให้แล้วมันขึ้นมามันจะตาย
ให้กูเข้า
ตายตายตาย
ตาย ข้างหน้า เช่นมืด เฮ้ย
ในหลัง
อาร์ตี้หน่อย
แตก
หลังเข้า
เลขสี่เลขสี่อาร์ตเลขสี่
ไงล่ะสภาพไอ้ที่ไม่เข้าไม่ได้ออกไม่ได้
ไอ้ แบงค์ตีดิ
ทีละ
เข้าไม่ได้คืนไม่ออก
ตาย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 
แตก ใครเอาปืนกูไป
ก่อนละกัน
เฮ้ย
กูซื้อมาเล่นแม่งเลย
เฮ้ยมันขึ้นตึกเล็กขึ้นตึกเล็กมันขึ้นตึกเล็ก
ใช่เหรอไปดิ
ตึกเล็กตึกเล็กตึกเล็ก
ดาดฟ้าดาฟ้าดาฟ้าชัวร์
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ปั๊มยาเร็วๆไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวปั๊มยาผิดจังหวะนะ
ตึกเล็กเหรอ เอาโดดไปพี่
มันอยู่ดาดฟ้าแล้วอาร์ตมันอยู่ดาดฟ้า
โอเค
เดี๋ยว
ลองรอโดดมันรอโดดแล้วนี่ไงโดดมาแล้ว
นี่ไงโดดมาแล้วอ่ะ อ้าวโดดหนีไหมอ่ะ
โดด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 
สวย
เหี้ย
โดดชั้นสามปะ
หายดิแบงค์
อาร์ตอยู่กูอยู่กูอยู่กู
เฮ้ยกูตกไอ้เต้ย
จูอยู่กูอยู่
ผมวิ่งอยู่
กูลงมาล่างงั้นอ่ะ
มันตามปะ
ไม่ตามไม่ตาม
ไหนโอ้ยชั้นสี่ชั้นสี่นะ
วิ่งอยู่
พี่
โอ้ ขึ้นมา มึงเอาใครอ่ะอย่าไล่คนเดียวดิ
อุ้ย
แบงค์หลังเข้า หลังเข้านะ
หลังเข้านะหลังสองตัวพี่
หลังเข้าสองตัว
ไก่ด้วย
เฮ้ยมันไม่เหมือนแนวสะบัดเลยสัตว์
ไม่ได้ผิดแนว
ไม่ใช่
อยู่วัดวัดหนึ่งหนึ่ง
อย่างนี้แหละ
เฮ้ยโกโจมืด
ไม่ตายพี่ เล่นมุมหน่อยละกัน
หลังวะ ไม่มีหลังเลย กูแทงให้มา
ผมลงเข้าละ
แทงหนึ่ง
ว่าหล่นว่ะ
ไม่หล่นอยู่กูตัวนึง
ชั้นสอง
ชั้นสองใช่ไหมดักไปในกลางอยู่
หายไปแล้วหายไปแล้วไม่ต้องเดี๋ยวไปช่วยเต้ยเลยแบงค์
ทำไมจะวัดสุดกับกูไง
จะได้วัดเลย
มาดิก็มาดิ
หา 11 150เซิร์ฟ 04ใครอยากเล่นไปเลย
ก็มาดิ
ชิวๆ
ที่นี่จูเป็นนะ
ไปไหนล่ะ
ครับผมวัดเลย
คนไปไหนหมดแล้ววะไอ้เหี้ยตอนแรกยังมีกันอยู่เลย
เฮ้ย
จะตายแล้วหนึ่งโอ้
โอ้สวยใกล้
แตกแตกอ่ะแตก
สวยเก็บเลย ช่วยแบงก์ก่อน
จะตายแล้วมันจะตายแล้วพี่
ที่วิ่งอยู่น้องวัดอีกสักชุดดิ
ดูดิมัน วัดอยู่วัดอยู่
เฮ้ยตกไอ้เหี้
ไม่ตายเหี้ย
ย
ดูดิมันซีดอะดูดิเวลาวิ่งมันหมดปะวะ
มีด้วย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ชั้นสองชั้นสอง วัดเลยวัดสุดละ
มาดิมาดิ
โอ้มันจะตาย โอ้แม่งเซ็ตโคตรถึกเลย วัดเลยวัดวัดสุดวัดสุด
ไม่หรอก ไม่หรอก
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
เยอะ
สวย โอ้ไม่ได้ดักบันไดกลางว่ะ
ดูดิเหี้ยโอ้มันโดดเข้าโซนละพี่
เฮ้ย
เหี้ยทุกคนวิ่งโคตรไวอ่ะ
มีหัวหมู
โอ้ไม่
โอ้ทุกเม็ดเลย
อะไรนะ
ตาย
มีหัวหมูปืนครับ
ไม่ต้องปืนดีกว่า
โอ้ได้คลิปว่า
มีหัวหมูหาแลกปืนครับ มีหัวหมูหาแลกปืนครับ
เฮ้ยมา300 มา 300มา ไอ้แคนมันมาแล้วพี่
มี
มาดิมาดิมา
ปืนละ50 หาแลกหัวตัวครับหาหัวตัว
เฮ้ยเฮ้ยมันเจ้ามันเจ้า
เฮ้ย300 300ออก
เฮ้ยมันขึ้นแล้ว300ขึ้น 300ขึ้น
300ออก 300 ขึ้น
โปรเทคไหมอ่ะ
ไม่เออใช่
ไม่เป็นไร
เฮ้ยรับกูได้ดีเฮีย
ใช่ปะ ไม่ตายหรอกพี่
อ่ะตามตูดบานเตเลยเฮีย
เห็นแล้ว
เฮ้ยมันเปิดผมละมันเปิดผมละ
เออพี่วิ่งอยู่น้อง มาดิ
เปิดจอเพจจุ้ยอยู่ ดักคนละดักที่ทางเลย
แม่งวะ
ดักคนละทิศทาง
มาดิมาดิ
300แตก
ไม่หรอก
เม็ดเลย
เฮียไม่ตาย
ขึ้นมาแล้ว
รอมันยิงฟรีนะ
ไม่สิบกว่าตาย110ยิงฟรี110ยิงฟรีหลัง
เฮ้ยพวกมันเยอะว่ะ
แต่มันเซ็ตไก่เยอะตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตงหนึ่งเฮ้ย300กว่าพี่
ตายได้วิ่งอยู่
เอาตัวเดียว
300 แตก300 ก็แตก
เอาพวก 150 ได้ปะ
ตายได้
โอ้ยกูแตกว่ะอาร์ตโดน300ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหา33นะพี่
แบงค์ถอย
แก๊สโดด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 ได้โดดนะโดดได้โดดเลย302ตัว302ตัว
โอ้โหแบงค์น้อง
แก๊ส 302ตัวสามตัวเลย
เออถอยไปเลยเออ
ฮะ
ไปเลยเดี๋ยวเดิน3ตัวนะคราวนี้
ไปด้วยกันเลยใช่ไหม
เอาเลยมันเดิน3ตัวละ
มาดันละ
ตัวผู้หญิงเว้ย
โอ้กูแตกโอ้
ไม่เป็นไร
ความยาไม่ไหว
แบงค์ไหวป่ะน้อง
ไหวไหวไหว
มันโดนแบบปื๊ดเดียวมันแตกเลยอะไอ้เหี้ยกูปั๊มยาไม่ทันอะ
แบงค์ถอยมา แตกหนึ่งสวย
ได้หนึ่ง
ไป
สวยน้อง
สวย
เอาตัวไหน
ตัวเนี่ยตัวแดงตัวแดงตัวแดงแดงแดง
ตัวแดงตัวแดงแตกสวย พี่เก็บของให้
บอกอยู่อย่าเพิ่งเก็บของช่วย
จะตายพี่
มันยังเก็บของเหรอวะที่มึงแตก
เอาเลย
ไม่ดู
หิวของไอ้เหี้ย
มันไม่ได้เก็บนะมันก็ยิงกับกูปกติ
ตายหมด ยู พูดอะไรนะ
แนวไหนครับ
นอนมัน
แนวนอนนะแนวนอนก็ได้ มันจะด้านขวามือ ด้านขวาหนึ่งพี่
ไม่ผมไม่มีหัวตัว
แค่ถอยก่อนนะจะ
แบงค์มันเอามึง
มาละจุกจุกจุกอยู่
ห้องยิงไม่โดน
ผมยิงหลังฟรีเข้าหลัง
อ่ะฮะพี่จุกอยู่
ขึ้นมาหนี
หลังเข้าแบงค์
ตัวพี่ก็ตายพี่เอาตัวผู้ใจก็ได้
อ๋อมันไม่มีมุมให้กูยิงเลย ตัวผู้หญิงมืดตัวผู้ชายมืดแตกสวย
ตายตายตาย เลยแล้วกัน
อ่ะมันออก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 
โอเค แมงวัดไป แมงวัดไป
โอ้มันไม่ให้วัดเลยว่ะมันหนีว่ะ
มืดแล้ว
ตายนี่
แตกเก็บแบงค์เก็บ
ตาย
ฮิวชิวชิว